ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ปล่อยวาง ผัวมีน้อย หนิงปล่อยวาง จิน มีเล็กมีน้อย ฝากทุกคนเป็นหูเป็นตา ปรึกษาธัญญ่า ประธานชมรมเมียหลวง เจองานเข้าแบบจุกๆ ทั้งถูกพุ่งเป้าว่าเป็นนางร้ายที่เลิกสามี หอบกระเป๋าออกจากบ้าน ไม่เท่านั้นยังเจอข่าวลือว่าสามีมีบ้านเล็กบ้านน้อย ล่าสุดหนิงปณิตา ธรรมวัฒนะ ในงานพิธีบวงสรวงใหญ่ เปิดโภคทรัพย์ รับเงินล้าน ของแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม โอ ซี ที่วังนาคิน คำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ผู้สื่อข่าวจึงได้สอบถามถึงประเด็นดังกล่าว โดนพุ่งเป้าว่าเป็นนางร้าย เลิกสามี หิ้วกระเป๋าออกจากบ้าน ยังอยู่บ้านค่ะ วงเล็บ สถานภาพยังเป็นครอบครัว ก็ยังดีอยู่นะคะ จริงๆ ตอนนี้หนิงเองไม่ได้โฟกัส ด้วยอายุที่โตแล้ว และงานของหนิงตอนนี้ก็อย่างที่เห็น เป้าโฟกัสชีวิตเปลี่ยนไป โฟกัสของหนิงไปอยู่กับงาน อยู่กับลูก มันไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งหึงหวง มานั่งตามจิก เราก็จะปล่อยๆ แล้วหนิงก็จะย้ำเสมอ คนเราเวลาคบกัน มันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราก็จะไม่ทำอะไรที่เป็นการไม่ให้เกียรติ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้น เขาต้องทำอะไรที่ให้เกียรติเราด้วย ถ้าไม่ล้ำเส้นกันเกินไป หนิงว่าเราอยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขดีกว่า มันมีข่าวว่าสามีเรามีคนอื่น จริงๆ ก็เรื่อยๆอยู่แล้ว ตามข่าวค่ะ จริงไม่จริง เราก็ไม่รู้ได้ การที่คนเขาจะพูดออกไป มันก็คือการเมาส์ แต่จริงไม่จริง หนิงไม่รู้ เพราะเราไม่ได้ไปโฟกัสที่ตรงนั้น หนิงรู้สึกว่าถ้าเราไปโฟกัสเรื่องตรงนั้น ชีวิตเราจะไม่มีความสุข เอาอย่างนี้แล้วกัน ฝากทุกคนให้ดูหน่อย ใครเห็นอะไรก็ ดี เอ็ม มาบอกหน่อย อะไรก็แล้วแต่ ถ้าอยู่ในเส้นพอดี มันก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ เอาที่เราสบายใจ เรื่องแบบนี้ถ้ามันจะมีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก มันไม่ใช่หนิงคนเดียวที่เจอแบบนี้ จะอาชีพไหน หนิงว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะต้องผ่านเรื่องราวแบบนี้กันทั้งนั้น สุดท้ายมันขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาใจไปโฟกัสกับสิ่งใดเท่านั้นเอง สุดท้ายถ้าเราทำอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยวางไปเลยดีกว่าค่ะ ไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้กับสามี ถ้ามีการพูดคุยจะมีใครยอมรับบ้างเรื่องนี้ เอาว่าผู้ชายทั้งโลก หนิงว่า เก้าสิบห้า คนจะต้องตอบว่าฉันไม่มีนะ เรามีประสบการณ์เรื่องนี้มาประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรารู้วิธีที่จะจัดการกับสิ่งนี้ต้องจัดการอย่างไร มีคน ดี เอ็ม มาบอกเยอะไหม มีค่ะ แล้วก็จะมีเทวดามานิมิตข้างหู เรามองเห็นเป็นเรื่องขำๆไป เขาให้ตำแหน่งเราเหมือนธัญญ่าละ เราอยู่บ้านติดกัน เจอกัน ปรึกษากันเรื่องนี้ทุกวัน เรามีประธานชมรม มีอะไร เราก็ต้องเดินตามประธาน ประธานมีความสุขอย่างไร เราก็ต้องมีความสุขแบบนั้น อยู่เหนือดราม่า พยายามที่จะทำมันให้ได้ ถ้าทำได้ คนที่มีความสุขก็คือตัวเราเอง ใครจะมาบังคับให้เรามีความสุขทุกข์ไม่ได้ นอกจากตัวเรา หลายคนก็ไม่อยากได้ที่ชื่อว่าเป็นที่หนึ่ง อยากเป็นแค่คนเดียว เอาจริงๆนะ ผู้หญิงที่เป็นที่สอง เขาไม่ได้ร้ายเสมอไป เพราะหนิงเจอผู้หญิงที่เป็นที่สองแล้วเป็นคนดีก็มีเยอะ เขาไม่ได้อยากเป็นที่สอง มันต้องอยู่ให้เป็น ไม่ล้ำเส้น มันก็จะอยู่กันได้ ถ้าอยู่ไม่เป็นแล้วเกิดล้ำเส้นขึ้นมา คนเราพอเรายอมจนถึงที่สุดแล้ว มาล้ำเส้นจนเกินไป ถ้าเกิดโดนฟาดกลับมันหนักนะ แต่เราก็ต้องพยายามใจเย็นไว้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะ แต่ก็แค่ฝากบอกคนทางบ้านไว้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ